สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่วิชาวิทยาการคำนวณนะครับเรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเนี่ยตัวชี้วัดก็คือออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไขนะครับ <coughs> ขั้นตอนสำคัญในการแก้ปัญหาคือการวางแผน การวางแผนที่ดีจะช่วยในการแก้ปัญหาได้ โดยง่าย ผู้ที่สามารถวางแผนในการแก้ปัญหาได้ดี นอกจากจะใช้ประสบการณ์แล้ว ความรู้ ขั้นตอนสำคัญในการแก้ปัญหาคือการวางแผน ส่วนการวางแผนที่ดีนะครับ จะต้องช่วยในการแก้ปัญหา ให้เป็นไปได้โดยง่าย ผู้ที่สามารถวางแผนในการแก้ปัญหาได้ดี นอกจากจะต้องใช้ประสบการณ์ ความรู้ และความมีเหตุผลแล้ว ยังควรรู้จักวางแผนให้เป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบด้วย การออกแบบโปรแกรมเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนที่2ของการพัฒนาโปรแกรม วิธีการออกแบบโปรแกรม ออกมาในลักษณะข้อความหรือเป็นสัญลักษณ์ จะช่วยให้สามารถแก้ปัญหาได้ดี โดยเฉพาะปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อน การวางแผนจะเป็นแนวทางในการดำเนินการการแก้ไขปัญหา อีกทั้งยังเป็นการแสดงแบบให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจและสามารถปฏิบัติตามแนวทางเดียวกันได้นะครับ ทำไมเราจึงต้องมีการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมอยู่เสมอครับนักเรียน นั่นก็เพราะว่าโปรแกรมที่เราเขียนมานะครับ หรือว่าเราเป็นคนออกแบบเนี่ย ในบางครั้งนะครับ มันจะติดปัญหาเกี่ยวกับ การใช้งานในระบบต่างๆ การกรอกข้อมูล การลำดับข้อมูล หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวโปรแกรมเองนะครับ อาจจะทำงานผิดพลาด หรือว่า ข้อมูลที่เราเก็บมาได้เนี่ย มันไม่ถูกบันทึกลงไปในฐานข้อมูลนะครับ นั่นก็จะทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยมันเกิดปัญหาในเวลาการใช้งานจริงนะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ที่ดูแลระบบอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปครับ การออกแบบโปรแกรมนะครับ ด้วยการเขียนข้อความเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรม โดยใช้ภาษานะครับ ก็คือภาษาเขียนภาษาพูดของเราเนี่ยแหละนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรมแล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 จะแสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 จะแสดงผลว่ามากกว่า 20 นะครับ เราสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะครับ ได้ดังนี้ 1. รับค่าตัวเลข 1 จำนวนจากผู้ใช้ 2. นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า 20 แล้วก็สุดท้ายนะครับ แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 ให้แสดงผลว่ามากกว่า 20 นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบโปรแกรมนะครับ มักจะประกอบขึ้นด้วยเครื่องหมายที่แตกต่างกันหลายอย่าง แต่ก็พอจะสรุปเป็น 2 ลักษณะได้ดังนี้นะครับ 1. ข้อความหรือคำบรรยาย เป็นการเขียนเค้าโครงด้วยการบรรยายเป็นภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกัน เพื่อให้ทราบถึงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมแต่ละขั้นตอน ในบางครั้งก็อาจใช้คำสั่งของภาษาที่ใช้เขียนโปรแกรมแทนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ยางรถยนต์แบนนะครับ เราก็จะใช้ข้อที่ 1 จอดรถหลบข้างทาง ข้อที่ 2 คลายน็อตยึดล้อ 3. นำแม่แรงยกรถออกมานะครับ 4. ถอดล้อออกนำยางอะไหล่มาเปลี่ยน 5. ขันน็อตเข้าเก็บยางที่ชำรุดเพื่อไปซ่อม 6. คลายแม่แรงแล้วก็เก็บแม่แรงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความหรือบรรยายที่เป็นขั้นตอนนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 2 สัญลักษณ์ครับ เป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน จึงจำเป็นจะต้องมีการออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม เพื่อวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน ว่าจะต้องเขียนโปรแกรมแก้ปัญหาอย่างไร เราเรียกการวางแผนในขั้นตอนนี้ว่าการจำลองความคิดหรืออัลกอริทึมนะครับ การออกแบบหรือการเขียนโปรแกรมต้องเป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้ โดยมีเครื่องมือในการออกแบบที่นิยมกันก็คือ รหัสจำลองนะครับ หรือว่า pseudocode นะครับ คือการใช้ประโยคภาษาอังกฤษที่สื่อความหมายง่ายๆ สามารถอ่านแล้วเข้าใจได้โดยทันที หรือผังงานหรือว่า flowchart นะครับ คือการใช้สัญลักษณ์รูปภาพเป็นตัวสื่อความหมายจากโจทย์ที่ทำให้ผู้ออกแบบสามารถเขียนลำดับการทำงานและขั้นตอนของการประมวลผลได้ โดยไม่ต้องกังวลกับรูปแบบคำสั่งของภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่ารหัสจำลองนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ การเริ่มต้นและการสิ้นสุดนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่ามีโค้งๆนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนการประมวลผลเนี่ยเขาก็จะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ โป้ออกแบบโปรแกรมแสดงขั้นตอนการทำงานของพัดลมด้วยการเขียนข้อความดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 โปรแกรมรับค่าความแรงของพัดลมจากผู้ใช้งานก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 3 นะครับ ข้อที่ 2 ตรวจสอบเบอร์ที่กดเพื่อกำหนดค่าความแรงของพัดลมนะครับ ก็คือเบอร์ 0 ก็พัดลมหยุดทำงาน เบอร์ 1 ก็พัดลมมีความแรงลมน้อย เบอร์ 2 พัดลมมีความแรงลมปานกลาง แล้วก็เบอร์ 3 พัดลมมีความแรงลมที่มากที่สุดนะครับ ครับสำหรับตัวอย่างใบงานที่ 1 นะครับ ใบงานที่ 1 วิชาวิทยาการคำนวณนะครับอันนี้ครูพิมพ์สัปดาห์ผิดนะครับนี่เราต้องเป็นสัปดาห์ที่ 1 นะครับ เรื่องการออกแบบโปรแกรม 1 นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการแปรงฟันลงในผังงาน โดยใช้คำที่กำหนดให้ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีตัวอย่างของคำก็คือแปรงฟันให้ทั่ว ล้างแปรงสีฟัน เตรียมอุปกรณ์เพื่อแปรงฟัน บ้วนปาก บีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟัน แล้วก็บ้วนปากนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ซ้ำนะครับ เป็นคำที่ ใช้ในการแปรงฟันจริงๆนะครับ สำหรับ ในการเติมข้อความนะครับ ก็จะเริ่มต้นของโปรแกรมด้วยคำว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลงมาขั้นตอนที่ 2 ครูก็ตอบว่าเตรียมอุปกรณ์เพื่อแปรงฟันเห็นไหมครับนำคำจากข้างบนลงมาใส่นะครับ ต่อไปข้อที่ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการบ้วนปากนะครับ อันนี้ครูก็แนะนำเป็นแนวทางนะครับ ที่เหลืออีก4ขั้นตอนก็ให้นักเรียนนำคำข้างบนเนี่ยมาเติมให้ครบถ้วนและให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นของการเรียนนะครับ ก็อาจจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยจดจำแล้วก็ นำไปใช้ในชั่วโมงต่อๆไปนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ